ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวใกล้เมกาบางนานะครับ The Sneak วันนี้ครับเราพามาดูบ้านเดี่ยวโครงการใหม่จาก AP นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นบ้านไซส์ใหญ่ขนาด สี่ถึงห้า
ครับ
ห้องนอนเลยครับกับโครงการ The City บางนาครับ
ครับผม แล้วแบบบ้านของที่นี่นะครับก็เป็นแบบบ้านซีรีส์ใหม่ที่ถูกนำมาใช้ในโซนบางนานี้เป็นที่แรกเลยครับ
ใช่
และที่สำคัญเลยก็คือจากที่เราสองคนเนี่ยไป survey กันมา โครงการนี้นะครับเขาเป็นโครงการบ้านเดี่ยวมือหนึ่งที่อยู่ใกล้เมกะบางนาที่สุดในปัจจุบันเลยครับ
ครับ
ดังนั้นเรื่องของทำเลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในจุดเด่นสำคัญของที่นี่เลย
ใช่ฮะ
ถ้างั้นเราพาเพื่อนๆไป survey ดูทำเลรอบๆกันก่อนดีไหมครับพี่เก่ง
อ่าดีฮะไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
หลายคนที่มองหาบ้านนะพี่ว่าเขาก็อยากจะอยู่ใกล้กับความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะเพราะว่าเราจะได้ไปซื้อของไปช้อปปิ้งอะไรได้ง่ายๆนะครับอย่างในโซนของบางนาตรงนี้ถ้าพูดถึงความอุดมสมบูรณ์หลักๆเลยเนี่ยหลายคนก็น่าจะนึกถึงห้างเมกาบางนาเนี่ยแหละ
ครับผม ใช่ครับ อ่าแน่นอนเลยครับ
นะครับ ซึ่งถ้าใครมองหาบ้านเดี่ยวที่ใกล้กับห้างเมกาบางนาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหลายโครงการมากแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยหลายๆโครงการอ่ะก็โซเอาไปแล้วถ้าอยากจะได้ก็อาจจะต้องเป็นบ้านมือสองไปนะครับ
อ่า ครับผม
แต่สำหรับใครที่อยากจะได้เป็นบ้านเดี่ยวมือหนึ่งโครงการใหม่และอยู่ใกล้ห้างเมกาบางนาด้วยเนี่ย
ครับ
โครงการ The City บางนาที่เราพามาดูวันนี้
ครับ
เรียกว่าเป็นโครงการใหม่ที่อยู่ใกล้กับห้างเมกาบางนาที่สุดและในตอนนี้นะครับซึ่งจากตัวซุ้มประตูโครงการที่เราออกมาเมื่อกี้นี้นะครับมาจนถึงประตูทางเข้าที่สามของห้างเมกาบางนาเนี่ยระยะทางประมาณสักหนึ่งกิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับส่วนการเดินทางมายังโครงการเนี่ยจะมีถนนอยู่ช่วงหนึ่งที่เราจะต้องผ่านถนนด้านใต้ทางด่วนกาญจนาภิเษก
อืม ครับ ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะมีโซนที่เป็นถนนสาธารณะที่ทาง เอ พี เขามีการทำพื้นถนนทำทัศนียภาพต่างๆเอาไว้ให้เรียบร้อยเลย
ครับ
นะครับแล้วก็การเดินทางเข้ามายังโครงการเนี่ยมาได้ถึงสามเส้นทางด้วยกันนะฮะอย่างถ้าเรามาจากทางในเมืองเนี่ยอย่างเมื่อเช้าเนี่ยพี่มาคือพี่เข้ามาแล้วก็ผ่านซอยราชวินิตบางแก้วนะครับแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายออกทางซอยเมืองแก้วสิบหกก็จะไปทะลุตรงถนนด้านใต้ทางด่วนกาญจนาภิเษกแล้วนะครับ
อืม ครับ อ่าครับ
หรืออีกทางหนึ่งอันนี้จะสั้นกว่าก็คือเข้ามาผ่านห้างเมกาบางนาเลยแล้วก็มาออกที่ทางออกที่สามที่พี่บอกเมื่อกี้นี้
ครับผม
นะครับส่วนอีกทางหนึ่งนะครับก็คือสำหรับคนที่อาจจะมาทางนอกเมืองอันนี้สามารถวิ่งเลียบเข้าถนนเลียบทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับแล้วก็ตรงเข้ามายังตัวโครงการได้เลยครับ
ใช่ครับ และโครงการนี้นะครับ นอกจากจะใกล้ห้างอย่างเดียวแล้วเนี่ยไม่ใช่นะ ยังใกล้ทางด่วนด้วยอีกสองสายครับ อย่างที่พี่เก้งบอกไปก็คือจะมีทางด่วนกาญจนาภิเษก
อืม
แล้วก็ทางด่วนบูรพาวิถีที่อยู่บนถนนบางนาตราดครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือตรงนี้เนี่ยมันไม่ไกลกับถนนบางนาตราดช่วงต้น
อืม
ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อเข้าเมืองได้ไม่ยากครับ สำหรับครอบครัวไหนนะครับที่มีเด็กๆเนี่ยและกำลังมองหาโรงเรียนให้น้องๆ
อืม
ผมมองว่าแถวนี้ก็มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะเลยครับ ทั้งในโรงเรียนที่เป็นหลักสูตรปกติเนาะ แล้วก็โรงเรียนที่เป็นหลักสูตรนานาชาติ อย่างโรงเรียนที่ใกล้โครงการมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนคอนคอร์เดียน ที่เป็นโรงเรียนนานาชาติที่ตั้งอยู่ภายในซอยราชวินิตบางแก้วครับ โครงการนี้นะครับเขามีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ยูนิตนะครับ โดยจะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นทั้งหมด แล้วก็มีแบบบ้านให้เลือกถึง ห้า แบบเลย
ครับ
ซึ่งการมีแบบบ้านให้เลือกเยอะนะครับ ก็จะทำให้เรามองหาบ้านที่ตรงกับฟังก์ชันที่เราอยากได้แล้วก็งบประมาณในใจของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ
อืม
โดยแบบบ้านที่นี่นะครับเขาจะเป็นแบบบ้านที่รองรับตั้งแต่ สี่ถึงห้า ห้องนอน โดยทุกแบบเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวมาให้ด้วยครับ ส่วนที่จอดรถก็จะเริ่มต้นตั้งแต่
ครับผม
สาม คันนะครับ ไปจนถึง
อืม
สี่ คันเลย โดยจะมีช่วงราคาอยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ล้านบาทครับ
ซึ่งบ้านตัวอย่างที่เราจะพาทุกคนมาดูเนี่ยจะเป็น type ใหญ่สุดที่ชื่อว่าโกดิว่านะครับบ้าน type นี้ครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก ตารางเมตรจัดออกมาเป็น
ครับ
ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำจอดรถได้ สี่ คันนะครับแล้วก็จะมีห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำในตัวเนี่ยรองรับเอาไว้ให้ด้วยนะครับจะเห็นว่าบ้านของที่นี่นะครับเขาจะสร้างอยู่บนพื้นที่ดินที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เป็นบ้านหน้ากว้างแบบนี้สไตล์เนี่ยคือบ้านสไตล์โมเดิร์นเป็นหลังคาปั้นหยาด้วยตัวหลังคาก็จะเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราคือ
อืม ครับ ครับ
ระบายน้ำระบายอากาศต่างๆได้ดีนะครับส่วนตัวโทนสีบ้านนะก็จะเป็นโทนสีขาวสีเทาเป็นหลักนะครับก็คือจะกลมกลืนไปทั้งโครงการเลย
ครับผม
นะฮะแล้วก็สเปคของตัวบ้านเนี่ยที่เนี่ยจะมีจุดเด่นเรื่องของระบบก่อสร้างที่จะยังคงก่อสร้างด้วยระบบก่ออิฐมวลเบาฉาบปูนนะครับอันนี้จะยืดหยุ่นให้เราทุบผนังปรับเปลี่ยนพื้นที่ในบ้านต่างๆได้โดยที่ไม่กระทบกับโครงสร้างหลักของตัวบ้านนะครับ
ใช่ครับ อ่า ครับ ครับผม
ส่วนระบบไฟนะครับคือบ้านไหนที่ใช้ไฟหนักๆเนี่ยก็คือสามารถที่จะรองรับได้ไม่ต้องกลัวเรื่องไฟตัดเลยนะครับ
ครับ ครับผมส่วนเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ ทางโครงการเขาจะมีระบบคัดสรรที่เป็นฟีเจอร์หนึ่งของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
อืม
Smart World เนาะ
ครับ
ช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็รักษาความปลอดภัยให้ลูกบ้านครับ
อืม
แล้วก็ภายในโครงการเนี่ยจะมี ซี ซี ที วี ทั้งหมดถึง สามสิบสี่ ตัวเลย
ครับ
ภายในตัวบ้านจะได้ ไอ พี Camera สอง จุด ที่โรงจอดรถ หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็ที่โถงกลางบ้านอีก หนึ่ง จุด แล้วก็ได้ Magnetic Sensor และ Shock Sensor ทั้ง สอง ชั้น มี Cube Clicker อุปกรณ์ส่งสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉิน เวลาเกิดอุบัติเหตุภายในตัวบ้าน มี Home Automation สำหรับเปิดปิดไฟแล้วก็แอร์มาให้ด้วยครับ แล้วก็ทางเข้าหลักของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาก็จะให้เป็นประตูไม้สักบานใหญ่มาด้วย
ครับ ใช่
อ่าส่วนประตูอีกบานหนึ่งนะครับเขาจะให้เป็นประตูที่มี digital door lock ติดมาให้ด้วยครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวยังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูฟังก์ชันด้านในกันต่อเลยดีไหมพี่
ไปครับ
ไปครับ
เข้ามาด้านในบ้านนะครับจะเห็นได้ว่าบ้านที่เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่ common area ตรงนี้มากนะครับเพราะว่าอย่างความกว้างเนี่ยผนังหนึ่งผนังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
ห้า เมตรนิดๆนะครับถือเป็นระยะที่เราสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆได้สบายๆนะครับอย่างบ้านตัวอย่างจะเห็นว่าโซนที่เป็นพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้ปาร์คสามารถวางชุดโซฟารองรับแบบสัก
อืม ครับ รอบเลย
ห้าถึงหก คนได้เลยนะครับเพราะว่า
สบายๆเลยครับ
ต้องบอกว่านี่คือบ้าน type ใหญ่บางทีครอบครัวเราอยู่กันหลายคนนะเราควรจะมีพื้นที่ที่รองรับตรงนี้ได้กว้างๆถูกแล้วนะครับแล้วก็ด้วยระยะที่เยอะเราก็สามารถติดทีวีจอใหญ่ๆแบบนี้ได้นะครับ
ครับผม อ่า ครับผม
แล้วบรรยากาศตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นแบบ Open Plan ด้วยคือเขาจะไม่ได้กั้นห้องอะไรให้ดูคับแคบนะจะทำให้บรรยากาศในบ้านน่ะดูกว้างดูเชื่อมโยงมุมมองกันมาจนถึงโซนด้านหลังตรงนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งด้วยพื้นที่ที่กว้างๆแบบนี้พี่มองว่ามันยืดหยุ่นในการวางเฟอร์นิเจอร์มาก
ครับผม
คืออย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยเป็นครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับขนาดของโต๊ะกินข้าวเขาก็เลยวางโต๊ะใหญ่ๆนั่งได้แปดคนหรือสิบคนก็ยังได้โต๊ะขนาดนี้นะครับแต่ถ้าบ้านไหนที่เราไม่ต้องโต๊ะใหญ่มากอ่ะคุณผู้ชมอาจจะเหลือพื้นที่โซนหลังบ้านตรงนี้อีกเยอะเลยอาจจะทำเป็น
ครับ ครับผม อ่า
pantry แบบนี้ก็ได้เอาไว้เตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะทำเป็นอีกหนึ่งมุมนั่งเล่นเล็กๆภายในบ้านฝั่งหลังบ้านของเราตรงนี้ก็ยังได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ผมว่าบรรยากาศดีเนื่องจากว่าจะมีประตูฝั่งข้างบ้านตรงนี้เป็นช่องแสงหลักๆให้เรามองออกไปเห็นสวนข้างบ้านได้หรือว่าไหนอากาศดีๆนะที่อาจจะเปิดประตูแล้วก็เดินเชื่อมโยงไปยังสวนข้างบ้านที่เราอาจจะทำเป็นชานยื่นออกไปเผื่อนั่งเล่นเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับผมส่วนอีกฝั่งของตัวบ้านนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่โถงกลางบ้านที่เชื่อมไปยังอีกพื้นที่หนึ่ง
อ่า
เราจะเห็นเหมือนกันครับว่าเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่นี้พอสมควรเลย
ใช่
อย่างแรกเลยอย่างที่พี่เก้งมองอยู่ก็คือ
นี่มอง
จะเห็นพื้นที่ฝ้าเพดานที่เขายกสูงตรงนี้เนี่ยเขายกสูงถึง
ฝ้าเพดาน ครับ
หกจุดสี่ เมตรครับ
อืม
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยที่พี่เก้งพาไปดูเมื่อกี้ที่เห็นเราโปร่งๆเนี่ยมันอยู่ที่
อืม อืม
สองจุดแปด นะ
ก็สูงอยู่แล้วนะสองจุดแปดอ่า
ก็สูงอยู่แล้วพอได้ หกจุดสี่ เนี่ยข้อดีคือจะทำให้พื้นที่ภายในบ้านทั้งหมดเนี่ยมันดูโปร่งและโล่งยิ่งขึ้นครับ
อืม
แล้วก็ทำให้แสงจากสองชั้นเนี่ยเชื่อมต่อกันได้ดีส่วนพื้นที่การใช้งานนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จัดมาให้กว้างทีเดียว
อืม
เพราะว่าเราจะเห็นว่าตรงนี้เขาให้มาประมาณเกือบสามเมตรเลยประมาณสามเมตรด้วยซ้ำไป
ครับ ใช่ฮะ
เราสามารถวางเป็นไอซ์แลนด์หรือว่าอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นโต๊ะวางของ
อืมเป็นเหมือนพื้นที่เก็บของวางของ
ใช่เวลาเราเข้าจากประตูที่จอดรถเข้ามาปุ๊บวางกุญจงกุญแจวางโทรศัพท์กระเป๋าตังค์ก็สะดวกดีครับ
อืม อืม ครับ
ส่วนด้านข้างตรงนี้ที่พี่เก้งยืนอยู่เขาให้มาเป็นครัวปิดทุกคน
อ่า อ๋อ
ใช่ตรงนี้ครัวปิดข้อดีก็คือเราสามารถทำอาหารได้เต็มที่นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันนิดนึงฮะ
ครับ
เมื่อกี้อย่างที่พี่เก้งบอกไปนะครับว่าห้องนั่งเล่นเนี่ยเขาให้มาใหญ่รองรับหลายที่นั่ง ห้องกินข้าวก็ใหญ่หลายที่นั่งดังนั้นครัวจะไม่ใหญ่ไม่ได้เลย
อืม อ่า
ครัวก็ต้องใหญ่ตามด้วยเพราะว่าเราทำอาหารรองรับหลายที่นั่งใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
ตรงนี้เนี่ยภายในจะเห็นเราค่อนข้างกว้าง
อืม
อย่างโครงการนี้นะครับเขาก็บิวเคาน์เตอร์มาให้ทั้งสองฝั่งเลยพี่เก้งหน้าตาแบบนี้เลยนะ
อืม ครับ
ส่วน top เนี่ยเขาจะให้มาเป็นหินควอตซ์นะครับแล้วก็หน้าบานเนี่ยเขาให้มาเป็นแบบนี้เลย
อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยด้านในเราจะได้เป็น backsplash ที่เป็นกระเบื้องนะครับมีผิวมันตรงนี้เราสามารถทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่าย
ครับ อืม
ที่เด่นหน่อยก็จะได้ hood ตัวนี้มาด้วยที่เป็นเครื่องดูดควันมาให้นะครับแต่ว่าจะไม่ได้เตานะเราสามารถเลือกเองได้ว่าอยากจะใช้เป็นเตาไฟฟ้าหรือว่าเตาแก๊สครับ
ใช่ฮะ ถัดจากส่วนครัวนะครับเรามาอีกฝั่งหนึ่งของบ้านด้านนี้จะมีห้องนอนที่ชั้นหนึ่งอยู่ด้วยนะปาร์คแล้วก็ใกล้ๆกับห้องนอนตรงนี้จะมีห้องน้ำนะครับแต่ห้องน้ำห้องนี้จะเป็นห้องน้ำแบบ
ครับผม อ่า
powder room คือไม่ได้มีส่วนอาบน้ำเวลาแขกไปใครมาเนี่ยเขามาเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าห้องน้ำแบบมีส่วนอาบน้ำเลยเนี่ยจะอยู่ในห้องนอนอยู่แล้วคุณผู้ชม
ครับ ครับ
นะครับ ห้องนอนเนี่ยนะครับเวลาเราเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่าด้วยระยะต่างๆหรือระดับพื้นเนี่ยเขาจะออกแบบมารองรับผู้สูงอายุที่ใช้วีลแชร์ได้นะครับอย่างประตูก็จะกว้างกว่าปกติ
อืม ครับผม อ่า
แล้วก็พื้นเนี่ยโดยเฉพาะพื้นห้องน้ำกับพื้นที่อยู่ภายในห้องนอนเนี่ยจะเป็นระนาบเดียวกันระดับเดียวกันเลยไม่ต้องกลัวเดินเข้าออกแล้วสะดุด
ครับ เวลาเข็นก็ไม่สะดุดเลย
ใช่และขนาดของห้องนี้เนี่ยบ้านตัวอย่างวางให้ดูว่าถ้าวางเตียงห้าฟุตก็วางได้นะฮะแต่ถ้าคนที่ไม่ซีเรียสแบบว่าระยะข้างเตียงที่ต้องกว้างมากเนี่ยวางเตียงหกฟุตก็ยังได้เลยจะได้แบบเผื่ออยู่สองคนก็อยู่สบายๆนะครับแล้วมีมุมนึงเว้าเข้าไปให้บิวตู้เสื้อผ้าเป็นสัดส่วนด้วย
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ส่วนภายในห้องน้ำนะครับ อย่างแรกคือขอพูดถึงประตู คือถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยก็จะได้เป็นประตูบานเลื่อนเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
แต่จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ประตูบานเลื่อนเนี่ยจะดีเวลาที่ผู้สูงอายุที่เขาต้องใช้วีลแชร์จริงๆเนี่ยเขาสามารถจะเปิดปิดประตูตรงนี้ได้ด้วยตัวเองแบบสะดวกนะครับเพราะว่าถ้าเป็นบานสวิงต้องมีระยะในการเปิดปิดเยอะนะฮะ
ครับ อืม ครับผม
พอเข้ามาด้านในเนี่ยก็จะเห็นว่าห้องน้ำไม่มีระดับเหมือนกันนะครับโครงการจะมีการบิวพื้นที่นั่งอาบน้ำตรงนี้ไว้ให้นะครับ แล้วก็พวกเราจับแบบนี้ก็ให้เป็นมาตรฐานเลยครับ
ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับ พื้นที่ส่วนแรกที่เราจะเจอเนี่ยก็คือพื้นที่ตรงนี้ฮะ เป็นโถงบันไดของพื้นที่ชั้นสองนั่นเองหรือเรียกว่าเป็น
อืม ครับ
Family Area ก็ได้ ตรงนี้เราสามารถเลือกจัดได้หลากหลายครับ อย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำให้ดูเป็นห้องนั่งเล่นอีกจุดหนึ่ง
อืม ใช่
ที่เวลาคุณพ่อคุณแม่มีแขกด้านล่างลูกๆก็สามารถมีพื้นที่พักผ่อนตรงนี้ได้นะครับ
อืม ครับ
ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีระเบียงฝั่งหน้าบ้านมาให้ครับ
อ่า
ในแง่ของการใช้งานเนี่ยด้วยความที่เป็นระเบียงที่ใต้ชายคา
ครับ
เราก็สามารถออกไปใช้งานพื้นที่ตรงนี้ที่รับวิวหน้าบ้านได้
อ่า
อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นหน้าที่หลักของระเบียงตรงนี้
ครับ อืม
ก็คือเป็นพื้นที่ช่องแสงหลักให้กับพื้นที่ชั้นสองนี้ครับ
อืม ครับ
จะเชื่อมโยงมาที่ด้านในตรงนี้นั่นแหละ เพราะว่าด้านในตรงนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นพื้นที่ที่เขายกฝ้าเพดานสูงใช่ไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นจะทำให้แสงทั้งสองชั้นเนี่ยเชื่อมต่อกันได้ดี ช่วยให้ตัวบ้านเนี่ยดูโปร่งและโล่งยิ่งขึ้น
อืม
อีกอย่างหนึ่งในแง่ของการตกแต่งนะครับเราก็สามารถทำให้มันเชื่อมต่อกันแบบนี้ได้
อืม อืม
ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อคนด้านล่างได้ง่ายขึ้น แล้วก็
อืม
มีการตกแต่งสวยๆแบบนี้ภายในบ้านเราครับ ส่วนด้านในตรงนี้นะฮะ จะเป็นอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องอเนกประสงค์ที่ทางโครงการเขาให้มา
เขากั้นประตูแบบนี้ให้เลยครับ
เรียบร้อยเลยครับให้มาสามารถใช้งานได้เป็นสัดส่วนนะครับ
อืม
พื้นที่ด้านในเนี่ยจริงๆแล้วก็สามารถทำเป็นห้องทำงานสำหรับหนึ่งคนได้สบายๆ ผมมองว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการประชุมที่เป็นสัดส่วน
อืม ครับ
ก็สามารถใช้ห้องนี้ได้ หรือบางครอบครัวนะครับที่ไม่ได้อยากจัดเป็นห้องทำงานเราก็สามารถจัดเป็นห้องพระหรือว่าห้องเก็บของสะสมก็ได้ครับ
อืม ครับผม แล้วก็ชั้นสองของบ้านไทป์เนี้ยเขาจะมีสี่ห้องนอนเลยปาร์ค
อืมครับผม
อย่างฝั่งที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีทั้งหมดสามห้องนอน เป็นห้องนอนของลูกๆที่อยู่ในโซนเดียวกันทั้งหมดนะครับ
ครับ
ทั้งสามห้องนอนเนี่ยเขาออกแบบมาให้มีห้องน้ำในตัวหมดเลย ก็เรียกว่าลูกทุกคนที่อยู่ภายในห้องนอนจะมีห้องน้ำส่วนตัวเป็นของตัวเอง ใช้งานได้แบบเป็นสัดเป็นส่วน
อ่า ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งห้องหนึ่งที่น่าสนใจคือห้องที่อยู่ฝั่งด้านหน้าตรงนี้
ครับผม
ห้องนี้นะครับเขาจะอยู่ติดกับห้องที่ปาร์คบอกก็คือเป็นห้องอเนกประสงค์แล้วกันนะครับ
อ่า อเนกประสงค์
ถ้าสมมุติลูกอยู่ไปนานๆเขาอยากได้พื้นที่เพิ่มเนี่ยเขาสามารถทุบผนังตรงนี้เชื่อมสองห้องนี้เข้าด้วยกันได้นะ เพราะว่าด้วยระบบก่อสร้างที่บอกไปว่าเป็นก่ออิฐมวลเบาฉาบปูน
ครับผม
เราอยากจะทุบผนัง อยากจะเชื่อมห้องปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช้สอยเนี่ยทำได้ง่ายเลยครับ
ครับผม
No.
สุดท้ายครับเรามาอยู่กันที่ห้อง Master Bedroom นะครับก็เป็นห้องไซส์ใหญ่แหละนะครับคือถ้าเป็นบ้านเปล่าๆคุณผู้ชมห้องนี้เราจะได้เป็นห้องแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเต็มๆเลยนะไม่ได้มีการกั้นผนังอะไรต่างๆมาให้นะครับ
ครับ อืม ครับ
ทำให้เวลาเราจัดวางเฟอร์นิเจอร์เราแบ่งเป็นโซนๆได้นะปาร์คอย่างเช่นฝั่งที่อยู่ติดกับช่องแสงฝั่งหน้าบ้านตรงนี้พี่ว่าเหมาะกับการวางเตียงนอนนี่แหละเพราะว่าการอยู่ใกล้ช่องแสงในวันที่เราทำความสะอาดอยากได้แสงธรรมชาติหรือว่าเปิดหน้าต่างระบายฝุ่นต่างๆเนี่ย
ครับผม ครับ อืม ครับ
แบบทำความสะอาดเตียงเงี้ยก็จะได้ระบายอากาศออกไปได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ช่องแสงเขาก็มีทั้งสองฝั่งนะทั้งฝั่งหัวเตียงแล้วก็ฝั่งหน้าบ้านแต่จะสังเกตว่าเขาจะไม่ได้มีระเบียงสำหรับห้องนอนใหญ่เพราะว่า
ทำได้ง่ายครับ ครับผม ครับ
เขาต้องการจะเน้นพื้นที่ใช้สอยภายในเยอะๆนั่นเองนะครับแล้วพอขยับมาตรงกลางๆห้องตรงนี้อันนี้ก็มีพื้นที่ให้เราวางโซฟาตัวใหญ่นั่งเล่นสักตัวก็ได้หรือบางคนเนี่ยอาจจะอยากมีโต๊ะทำงานหรือมีพื้นที่นั่งอ่านหนังสือเล็กๆภายในห้องนอนของเราก็ใช้พื้นที่ตรงนี้แหละครับ
อืม ตรงนี้ ครับ อืม ครับ ครับผม ส่วนด้านในอีกส่วนหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะอยู่พื้นที่เป็นบริเวณหน้าห้องน้ำครับ
อืม
อย่างที่โครงการเขา built-in บ้านตัวอย่างตรงเนี้ยมาให้ดูเป็นไอเดียนะครับว่าเขาจะกั้นฉากมาให้
อ่า ครับ อ่า
เพื่อที่แบ่งสัดส่วนให้ชัดเจนหน่อย
ครับ
อ่า ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่น้อยนะครับทุกคน
จริง
เขาแบ่งออกได้เป็นสองฝั่งเลยเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยแยกออกจากกันอย่างชัดเจนเลยสามารถใช้งานกันได้เต็มที่เลย
ใช่ เออแบ่งการใช้งาน
ไม่รบกวนกันนะครับ
ครับ คนละฝั่งไปเลย
แบ่งตู้เสื้อผ้าเรียบร้อย แบ่งโต๊ะเครื่องแป้งเป็นสองฝั่งเลยนะครับแต่ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือห้องน้ำนั่นเองทุกคน
อืม
ห้องน้ำตรงนี้นะครับ เป็นห้องน้ำที่เขาให้มาขนาดใหญ่มากๆ
ครับ
เราสามารถเห็นได้ตั้งแต่เดินเข้ามาเห็น his and her ตรงนี้เลย ก็คืออ่างล้างหน้าสองอันนั่นเองตรงนี้จะช่วยให้เราสามารถใช้งานพร้อมกันได้สองคน
อืม ครับ อืม
แยกอุปกรณ์ต่างๆกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านข้างตรงนั้นข้างหลังพี่เก้งนะครับ
ตรงนี้
จะมีส่วนของ shower box มาให้
อ่า
สำหรับใครที่อยากอาบน้ำแบบเป็นสัดส่วนเนาะ
กั้นฉากกั้นมาให้แบบนี้เลย
เรียบร้อยเลยครับและทางฝั่งด้านนี้นะครับ
ครับผม
จะมีอ่างอาบน้ำมาให้
อืม
ซึ่งเป็นอ่างแบบลอยตัวด้วย
อืม
ส่วนตัวผมเนี่ยชอบอ่างแบบนี้ คือมันจะมีอ่างแบบนี้ก่อนนะ
อ่าเพราะว่า
เป็นอ่างแบบลอยตัว แล้วก็อ่างแบบก่อขึ้นมาที่มันจะเป็นแบบทึบๆหน่อยนะครับ
อ่า ครับ
ที่ผมชอบเพราะว่าจะมีความแบบโปร่งและโล่งมากกว่า
อืม
จะดูพื้นที่ไม่ตันแล้วก็ไม่ทึบจนเกินไปส่วนขนาดเนี่ยเราก็สามารถลงไปแช่น้ำได้เต็มที่เลยครับ
อืม
สำหรับพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนี้นะครับ เขาก็จัดมาให้ค่อนข้างครบครันเลย แล้วก็มีตำแหน่งอยู่ที่ด้านหน้าโครงการ
อืม
ติดกับซุ้มประตูโครงการตามแบบฉบับของ
อืม
The City ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ข้อดีก็คือจะช่วยเป็นหน้าเป็นตาให้กับรถที่ผ่านไปมา
อืม
ของโครงการนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือทางโครงการเขาเตรียมที่จอดรถไว้ให้ด้วย
ครับ
สำหรับลูกบ้านที่อยู่ด้านในก็สามารถขับรถมาใช้งานได้ง่ายนะครับ
ใช่ครับ
หรือว่าจะใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่รับแขกก็ได้ครับ
ครับผมภายในตัวอาคารเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีทั้งส่วนใช้งานทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ
ครับ
อย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูที่ชั้นหนึ่งกันก่อนตรงนี้เนี่ยจะมีทั้ง step ขั้นบันไดแล้วก็จริงๆมี ramp ด้วยเผื่อใครที่ใช้
ครับ
wheelchair หรือรถเข็นเด็กก็ขึ้นมาใช้บริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้ได้นะครับ
อ่า ครับ
ส่วนใช้งานภายนอกเนี่ยปาร์คจะมีสระว่ายน้ำอยู่ทางด้านนู้นนะครับ
ครับผม
ตัวสระจะเป็นสระกลางแจ้งนะคุณผู้ชมโดยขนาดของสระว่ายน้ำนะครับกว้างคูณยาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดคูณสิบสาม เมตรนะครับก็ถือว่าเป็นขนาดสระที่เราพอจะมา ว่ายน้ำเล็กๆน้อยๆได้นะครับแต่ว่าหลักๆผมว่าเน้นมาเล่นน้ำแหละนะครับใครมีลูกๆเนี่ยเขาก็จะมีสระว่ายน้ำเด็กแยกออกไปด้านข้างตรงนู้นด้วยนะครับ
ครับผม อ่า ครับผม
อ่าแล้วก็ติดๆกันกับสระว่ายน้ำตรงนี้จะเป็นห้องล็อบบี้
ครับ
อันนี้เนี่ยจะเป็นห้องฝ้าเพดานสูงมีชุดโซฟาชุดนั่งเล่นจัดเอาไว้ให้นะครับลูกบ้านมานั่งเล่นก็ได้หรือว่าจะมารับรองแขกแบบที่ปาร์คบอกก็ได้นะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำให้เข้าอยู่ทางฝั่งนู้นจะมีห้องน้ำแยกชายหญิงนะครับที่ด้านในจะมีห้องซาวน่าแล้วก็จะมีห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุที่ใช้วีลแชร์ด้วยครับ
ครับผม อ่า ครับ ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับ ยังมีฟังก์ชันอีกสองส่วนหลักๆให้ใช้งานกันฮะ
ครับผม
อย่างด้านขวามือของผมตรงนี้นะครับ
อืม
จะเป็นทางเดินลงไปข้างในเนี่ยเป็นห้องออกกำลังกาย
อืม
สามารถออกกำลังกายรับวิวสวนและก็สระว่ายน้ำได้ครับ
ครับ
ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะเป็นห้องที่ทางโครงการเขาบอกว่าเป็น co-working space
อืม
อ่า ตรงนี้เราสามารถมานั่งพักผ่อน หรือว่านั่งเอางานมานั่งทำได้
ครับ
แต่จากที่ดูพื้นที่ด้านในนะครับเขาเป็นพื้นที่ที่ยกฝ้าเพดานสูงเนาะพี่เก้ง
อ่า ครับ
แล้วเขาก็เปิดแนวกระจกเนี่ยเป็นแบบ full height เลย
ใช
รับวิวสว่นฝั่งตรงข้าม ผมว่าตรงนี้เหมาะกับการเป็นพื้นที่พักผ่อนเนาะ สามารถมานั่งเล่นรับวิวสวนได้
ครับ
แล้วก็ด้านในนะครับจะมีพื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่เขารองรับไว้สำหรับการทำกิจกรรมเป็นกลุ่มเนาะอย่างตรงนี้เนี่ยเขาจัดโซฟาไว้สำหรับเป็นพื้นที่ที่นั่งทำกิจกรรมกันหลายคน
อืม
และสำหรับครอบครัวไหนนะครับที่มีเด็กๆเนี่ย
อืม
มันก็จะมีมุมอีกมุมหนึ่งด้านข้างตรงนี้นะครับที่เขาออกแบบมาค่อนข้างน่ารักทีเดียว
อ่า ครับ
ผมว่ามุมนี้เป็นมุมที่รองรับให้เด็กๆมานั่งเล่นทำกิจกรรมกันได้ครับ
ต่อกันที่สวนหย่อมครับที่อยู่ใกล้ๆกับอาคารคลับเฮาส์นะครับขนาดสวนตรงนี้อยู่ที่ประมาณไร่ครึ่งได้ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะปาร์คบรรยากาศสวนนะครับเขาจะจัดเป็นสวนแบบที่มีการปูสนามหญ้าดูโล่งๆแบบนี้นะฮะแต่ว่าโซนที่เป็นพื้นที่กิจกรรมอย่างเช่นโซนนั่งเล่นหรือว่าสนามเด็กเล่นตรงนี้เขาก็จะปลูกไม้ยืนต้นเอาไว้เยอะๆเพื่อที่จะให้ร่มเงา
ครับ ใช่ครับ อืม ครับ ครับ อ่า ครับผม
นะครับอย่างบริเวณสนามเด็กเล่นจะเห็นว่าเขามีการปูพื้นยางกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับแล้วก็วางเครื่องเล่นพวกชิงช้าสไลเดอร์ปีนป่ายต่างๆมาให้แบบนี้เลยครับ
อ่าฮะ ครับ ให้เด็กๆมาเล่นกันเพลินเลยเนาะพี่
ใช่เต็มที่ได้เลย
พื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดที่เราเห็นนี้นะครับทางโครงการเขาจัดเก็บค่าส่วนกลางอยู่ที่ประมาณ
อืม
ยี่สิบเจ็ด บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเอง
ครับ
ซึ่งจัดว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะเนาะพี่เก้งจากที่เราเห็นว่าเขาให้มา
อืมใช่ ครับ
อีกอย่างถ้าเทียบกับโครงการใกล้เคียงในย่านนี้นะครับ
อืม
เขาเริ่มจัดเก็บค่าส่วนกลางกันที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือนขึ้นไปกัน
อืม
ส่วนตัวผมมองว่าค่าส่วนกลางเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายทุกเดือนไปเรื่อยๆเลยฮะ
และนี่ก็คือจุดเด่นของโครงการ The City บางนาจาก เอ พี นะครับใครที่สนใจที่นี่นะครับสามารถเข้ามาดูบรรยากาศของจริงกันได้หรือว่าจะมาสอบถามรายละเอียดที่ sales gallery ของโครงการก็ได้ครับ
ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้พวกเรา ThinkofLiving ด้วยครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ The Sneak ผมและพี่เก้งขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ